สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมที่ดินสองงานเจ็ดสิบห้าตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นเขตของตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านโป่งหึงนะครับ กิโลเมตรที่สิบ มุ่งหน้าเข้าเมืองเชียงราย ประมาณอีก เราจะถึงพื้นที่ดินนะครับ เส้นทางที่เราวิ่งไปก็จะผ่าน หมู่บ้านหัวดอย นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของตำบลห้วยสักนะครับ บ้านโป่งหึง จะพาไปชมบ้านพร้อมที่ดินสองงานเจ็ดสิบห้าตารางวาตำบล ด้านขวามือของเราจะเป็นปั๊มปตทนะครับ อันนี้เป็นส่วนของหมู่บ้านหัวดอย อีก ไม่กี่ร้อยเมตรข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เข้าซอยไหนเนี่ยเรียก ที่มันเป็นตังลัดไป ปากจ้างอะนะ ผมไม่ค่อยเข้าซอย
เลี้ยวซ้ายเข้าชรหนึ่งศูนย์สองสอง
อำเภอเวียงชัยนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าชลหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองสองนะครับ นี่นะครับ ซอย ซอยนี้นะครับ พระธาตุเกาะแก้วนะครับ
อีก สองจุดสอง กิโลเมตร เตรียมจอดรถของคุณใกล้กับชรหนึ่งศูนย์สองสองคุณจะต้องเดินจากที่คุณจอดรถไปยังปลายทางของคุณ
เราเข้าไปอีกประมาณ สองจุดสอง กิโลนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ จากถนนหนึ่งศูนย์สองสองเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรเป็นทางลูกรังนะครับ มีชุมชน มีบ้านอยู่ประมาณสี่ห้าหกหลังคาเรือนนะครับ อยู่ในซอยแถวนี้ ด้านหลังของพื้นที่จะเป็นวิวดอยปุย พื้นที่เราจะมาดูเป็นพื้นที่สองงานเจ็ดสิบห้าตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ทางเข้ากว้างนะครับ แต่ข้อเสียคือแฉะเลยนะครับ ตอนนี้แฉะ เจ้าของบ้านบอกว่าถ้าเกิดมีการซื้อขายจะทำทางลูกรังให้นะครับ จะเอาหินคลุกนะครับ จะเอามาลงให้เหมือนทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะทำหินคลุกให้นะครับ แปลงนี้ใกล้เมืองเชียงรายประมาณเก้ากิโลนะครับ ใกล้เมืองเชียงรายประมาณเก้ากิโล ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือ หันหลังให้เขานะครับ แปลงนี้ได้วิวเขานะครับ ได้วิวดอยปุยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับถนนกว้างนะครับ แปลงนี้ถนนกว้าง เจ้าของได้ล้อมกำแพงบางส่วน ระยะล่นจากถนนเข้าไปเป็นเมตรนะครับ เขาล้อมล้อมแค่ที่อยู่นะครับ พื้นที่จริงๆ ล้อมแค่ตัวบ้านแล้วก็ที่อยู่บ้านสร้างประมาณ หกถึงเจ็ด ปี ไม่ได้อยู่อาศัยเลยครับ ปล่อยรกร้าง ประวัติดีนะครับปี้มีกี่ห้องนอนครับ ป้าหอม มีกี่ห้องนอนก็หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องเก็บของนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องโถงพื้นที่จริงๆนะครับ ดูจากแนวเสาตัวนี้นะครับ เจ้าของล้อมกำแพงเข้ามาด้านในนะครับ ด้านข้างมีรั้วลวดหนามนะครับ แบ่งเขตชัดเจน ด้านข้างปล่อยรกร้างนะครับ ด้านข้างปล่อยรกร้าง ที่ถมแล้วนะครับ แปลงนี้ถมแล้ว หันหลังให้วิวดอยปุยนะครับ หันหันหลังให้วิวดอยปุย แล้วก็หันหน้าไปทางทิศเหนือ ใกล้เมืองเชียงรายเก้ากิโลเมตรนะครับแปลงนี้ แปลงนี้ใกล้เมืองเชียงรายเก้ากิโล พื้นที่สองห้องนอนนะครับเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับสองห้องนอน เราเข้าตัวบ้านไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารังรังแตนนะครับรังแตนอยู่ ใต้นะครับ อยู่ใต้ ดำๆนะครับเต็มไปหมดนะครับ ผมเข้าไปในตัวบ้านไม่ได้เลย ด้านหลังจะมีสระและพื้นที่ว่างเปล่าเหลืออีก ไฟฟ้าน้ำประปานะครับ เจ้าของล้อมรั้วสี่ด้านนะครับ ล้อมแค่บ้านที่อยู่อาศัยนะครับแต่พื้นที่เต็มๆนี่ไม่ได้ล้อมนะครับ ไม่ได้ล้อมพื้นที่เต็มนะครับ ผมจะเดิน ระยะห่างจากตัวบ้านนิดนึงนะครับเพราะว่ารังแตนเยอะมากเลยนะครับ ด้านนอกของตัวอาคารก็จะมีห้อง เป็นห้องครัวนะครับ ต้องรีโนเวทนะครับบ้านหลังนี้ ตรงนี้น่าจะทำเป็นห้องเก็บของนะครับ หรือว่าห้องครัวสักอย่างนะครับ ด้านหลังก็จะมี นี่ครับล้อมรั้วสี่ด้านจริงนะครับแต่ล้อมไม่เต็มพื้นที่ พื้นที่จริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับคันสระนะครับ ที่มีกระสังสีเขียวกั้นอยู่นะครับ ด้านหลังเหลือพื้นที่ทำสวนนะครับแต่ต้องมา ถางสักหน่อยนะครับ ขายตามสภาพนะครับบ้านหลังนี้ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนบาท ราคานี้ เจ้าของขายเองเลยนะครับ ด้านหลังเป็นวิวดอยปุยนะครับ อยู่ใกล้เขามากครับดูสงบ ด้านที่น้าเสื้อแดงอยู่นะครับ ยกมือหน่อยครับ จะเป็นแนวเขตนะครับ แนวเขตจะสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นนะครับ มีสระน้ำด้านหลังนะครับ และด้านข้างเป็นพื้นที่เหลือ
นี่นี่ เอส จากเสานี่ไม่ว้านะ เสานี่มัน
ด้านข้างมีรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านอยู่ครับ สองงานเจ็ดสิบเก้าตารางวาห่างเมือง เชียงราย เก้ากิโลเมตร ออกไปดูด้านหลังกันนะครับ มีบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำหนึ่งบ่อ
ขึ้นเป็นรถสนามนี่เอ๊ะผมนี่ไป
น้ำเต็มพื้นที่แล้วก็เหมือน เจ้าของได้ต่อท่อดูดน้ำไปใช้นะครับ ใช้เพื่อการเกษตรก็ได้นะครับ ด้านหลังเป็นเป็นอย่างไรเป็นบ้านสวนป่ะ
บ้านสวนของเจ้า
ด้านหลังเป็นบ้านสวนอีก
เข้าเที่ยวยังไม่ครับ
เจ้าหนึ่งนะครับ นะครับ ส่วนที่มีคนอยู่นี่เป่งเนาะดูเป่งงามหูงามตาเนาะ
ไม่ใช่ถ้าตีเนี่ย
<laughs>
ตีเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีคนซื้อไปอ่ะเรามาเพียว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 อ่ะ เพียวแล้วก็อาจจะ หลอกซักนี่ไหมไม่ที่ผมเปิดนี่อันนี้มันผมนี่แต่จะเป็นแม่ตรงยาว ผมเพิ่งแต่บ้านเอาแต่ตีอ่ะ
แต่พื้นที่กว้างนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่กว้าง หน้ากว้างกว่า ยี่สิบเก้า เมตร ลึก สามสิบแปด เมตรเลยทีเดียว สองงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือ แอดไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมทางออกจากพื้นที่กันเลยนะครับผม ในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลังคาเรือนนะครับ ในซอยนี้
ข้างบนนี่
ฮะ อ๋อด้านบนก็มีอีกนะครับ
หลอบหลอบเลยหลอบถึงภูเขา
ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ แล้วก็ติดดอยปุยนะครับ
ระบบน้ำประปาหมู่บ้าน หอคอยสูงนะเห็นไหมเออเออ เออ
ตรงไหน
นะเด็ระบบประปาแบบ
อ๋อ
ระบบน้ำไฟไม่มีปัญหา
ตรงนี้เป็นระบบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เพื่อนบ้าน น่าอยู่นะครับ เพื่อนบ้านน่าอยู่
อืมกล้าเปิด
แล้วก็ทางเข้า ทางเข้านี่คือเจ้าของเขาจะ ถมให้นะครับ ถมจนถึงหน้าบ้านจนถึงทางออกให้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ ถนนกว้างมากเลยนะครับ ประมาณแปดเมตรได้นะครับ ซอยนี้เป็นซอยใหม่นะครับ ซอยพัฒนาใหม่ อีกในอนาคตนี่เจ้า ผู้ใหญ่บ้านน่าจะมีงบมาพัฒนานะครับ เพราะว่าบ้านหมู่บ้านเริ่มขยายตัว ตัวนี้เป็นเขตของตำบลท่าสายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เพื่อนบ้านน่าอยู่นะครับ เพื่อนบ้านน่าอยู่ อากาศดีเลยทีเดียว นะครับนี่ในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเพียวเหี่ยก็น่าอยู่เนาะ
คนคน เจ้าของก็ต้องอัน ถ้าบ่มั่นใจว่าได้ขายแต่ก็อย่าเที่ยว
จะอันอะ
เย็นบรรยากาศเหมาะเนี่ย
กล้วยเนาะโอ้โหพอกล้วยนะ
เอ็ด นักขนาดไหนไอ้มันวะ
อะไรอย่าง
อ๋อ
เนี่ยมาเอาไปตำน้ำพริกนะ <laughs> กล้วยนะครับ คาบแกแล้วเหรอ ในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับน่าอยู่